กินอะไรพาเขาไปกินดีๆหน่อยดิ
เอาใหม่ดิ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหมูหุงจึงต้ม
จะได้กินกันไหมเนี่ยวันนี้
สรุปแล้ว
เปลี่ยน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 
เอาเปลี่ยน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 
โอ้มีหลายอย่างจัง
เดี๋ยวจะพาคุณไปเที่ยวสวนสัตว์
อ่ะเดี๋ยวจะพาคุณไปเที่ยวสวนสัตว์
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปดูสัตว์มันกัดกัน อ่า นี่แหละโรแมนติกตรงนี้ ไปดูสัตว์มันกัดกัน
มึงบ้าปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จีบเขาจะไปดูสัตว์กัดกัน
นี่แหละเขาจะเกิดอารมณ์ตรงนี้แหละ
นะ
เออ
เอาไหม
ไปดูสัตว์มันกัดกัน
ไปดูสัตว์มันกัดกัน
ตะมีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยของตะมีไปกัดหมีของตะมอย อ่ะ เอาเลย
ไอเที่ยวเนี่ย
ตะมีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยของตะมีไปกัดหมีของตะมอย
ตะมอย
เอ๊ะ ตะมีก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอา
ไม่เอาไง
ไม่เอาโหยากไป
เปลี่ยนใหม่
เออ
จับหมูมายืนข้างหมีจับหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
เฮ้ย
อ่ะ
มึงบ้าไงเนี่ย
ยังไง
ทำไมยังไม่กัดกันก็เปลี่ยนย้ายฝั่งนี่
จะไปจับอะไรมาทำไม
จับให้เขาดูไงล่ะ แล้วรู้เราใจกล้า จับหมูมายืนข้างหมีจับหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู อ่ะ รีบจับสักทีสิเอา จับเลย
จับหมี
เอ๊ะ
นะ
จับหมูก่อน
มึงยังจะจับอะไรไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
จับหมีจับ
อันนี้อันนี้สุดท้ายนะไม่เอานะ
ดูอะไรกัน
เออ
ท้ายเปลี่ยนไงเลย
แน่เนี่ย
พวกเอาง่ายๆดิ
เอาง่ายๆเนี่ย
เอาจีบเลยอ่ะ
เอาจะตบท้ายด้วยผลไม้
เออตบท้ายด้วยผลไม้
น่าจะ
แตงดีจากสุพรรณ
แตงดีจากสุพรรณ
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ เอาเลยเนี่ย โมโหแล้ว